สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องกัดกับน้องชีจะมาทำ pop it ช็อกโกแลตกันนะคะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ
ค่ะ
อ่ะวันนี้นะคะเด็กๆก็จะมาทำ pop it ช็อกโกแลตกัน เราทำตามใน TikTok ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใน TikTok เขากำลังฮิตฮิตกันเลย อ่ะ อันดับแรกทำยังไงคะพี่กัส
เอา เอ็ม แอนด์ เอ็ม ใส่ไว้ในร่องต่างๆ
อ่าเอาใส่เลย
จึ๊บ ใส่ลงไป ติ๊บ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 พี่ใส่ไปเรื่อยๆนะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอาเต็มแล้ว
เราจะเอาหนึ่งเอออุ๊ย
ใส่เลยค่ะ
ต้องสีส้มเหมือนกันเลย
อ่ะอ้าว
เอากินไปเลย
งอม อ่ะใส่ใส่เอาคิดใส่ใส่เหมือนพี่เลย
จิ๊บจิ๊บใส่ลงไป จิ๊บทำไมมันไม่อยู่ดีนะ อยู่ไม่ดีเลย
เอาใส่เอาคิดว่าใส่ให้มันครบแล้วพี่กัสจะเต็มแล้วเนี่ย ชัก
เต็มแล้ว
ถึงพี่จะใส่ทีละลูกแต่พี่ก็ยัง
ยังเอาคิดชักช้าอยู่คนเดียวเลย
แบบเต็มนะเฮ้ยทำไมมือพี่มันเหนียวเหนียวแล้วเนี่ย กินอยู่ตลอดเลยนะเนี่ยคิดเนี่ย
เอาคิดใส่ให้เสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยกิน
ฮ่าฮ่าฮ่ายังมีเต็ม เดี๋ยวค่อยกินเอาคิดเลยลูกเดียวเต็มแล้วของพี่เสร็จแล้ว
อืม
น้ำเต็มเลย
เอายังไม่เต็มเลยคิดใส่ให้เต็มเลย
อร่อย
ไม่ เดี๋ยวให้น้องใส่เสร็จก่อน
ค่ะ สวย
เดี๋ยวหลังจากหลังจากที่เราเอา เอ็ม แอนด์ เอ็ม ใส่เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่จะไปละลายช็อกโกแลต แล้วก็มาราดบนแผ่น pop it
หนูขอราดเองได้ไหม
มันจะอุ่นๆลูกเดี๋ยวแม่จะราดให้
อ๋อค่ะ
เสร็จยังเธอ
น้ำเจ็ด
ยังไม่เสร็จทำอะไรทำไมชักช้าจังเลยล่ะ
โอ๊ย
เอาอีกแหละ
กินอีกแล้ว
เดี๋ยวมันก็จะไม่พอล่ะ ใส่ให้มันพอก่อนเดี๋ยวค่อยกิน
อุ้ยทำไมนี่มันเป็นแบบเนี้ย อืม
แล้วให้น้องใส่ให้เต็ม pop it ก่อน หัวเปียกหมดเลยเนี่ย วันนี้อากาศร้อน
เจ็ดแล้ว
อากาศร้อนมากเลยค่ะเมืองไทยเนี่ยอากาศร้อนร้อน
ยังยังไม่เสร็จข้างบน
สีเขียวค่ะ
ค่ะ ใส่ลงไปเลยสีเขียวน่ะ
ใส่เร็วๆสิ
อันนี้สีนี้สีแดงอันนี้สีแดงอันนี้สีเขียว
เอาใส่ก่อนใส่ก่อน
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เออใส่ก่อน
อุ๊ยอะไรเนี่ย มองไปเลขห้าแล้วเนี่ย
มาเจอกันตรงอย่าง
ตอนไหนจะเสร็จคะคุณนาง
จ๋า
<laughs> ตอนไหนจะเสร็จคะคุณนาย นายใกล้เสร็จหรือยังคะ
ไม่ใกล้เสร็จแล้วค่ะ
ไม่ใกล้เสร็จโอ้ แล้วตอนไหนจะเสร็จคะไม่ใกล้เสร็จ อ่ะกินอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
ใส่ให้หมด
มันมันมันจะพอไหมน่ะ มันจะพอไหมอีกเม็ดนึงใช่ไหมน่ะ
อีกเม็ดหนึ่งก็เสร็จแล้วค่ะ
โอเค
เหลือเม็ดเหลืองก็เต็ม
อ่ะเดี๋ยวเอา เอามาวางข้างๆกันหน่อยสิ
นี่ค่ะของที่สีรุ้งมากเลย มีสีน้ำตาลสี
อะไรของน้อง
อันนี้สีน้ำตาลอันนี้สี สีแดงอันนี้สีแดงอันนี้สีเขียว
พูดไปทั่วไปที่และ อะไรของน้องในของน้องในของน้องคะ
นี่
ในของน้องในของพี่คะ
นี่ของหนูค่ะ อันนี้ของออชิส
อันนี้จัง นี่จังอาทิตย์ท่านี้
แล้วสั่งมาเหมือนกันบางทีจำกันไม่ได้นะคะเนี่ย
อ่าเดี๋ยว อ่า อ่าเดี๋ยวแม่ไปละลายช็อกโกแลตเดี๋ยวแม่จะมาราดให้นะคะ ดูกันเลย
ใช่ค่ะมันร้อนมากเลย ใส่หมดทุกอันเลย อุ้ยตรงนี้มันเป็นจุดด้วย
จะเอามั่ง
มันร้อน
อ๋อหอแน่นมากเลย
จับ
อุ้ย เอาคิดได้กินเข้าไปเม็ด
จับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่ง
จับ
ราดให้เต็มหมดเลย โอเคมันร้อนนะ โอ้โห อุ้ย มันจะใส่หน้าหนูด้วย
อันดู
อุ้ย มันตกแตก แตก แตก ตรงรูนี้ไม่ต้องเอานะ เดี๋ยวมันเปื้อน
ไปเลย
โอเคค่ะ ใส่ไปเลย ต้องให้มันปิดจาน
อ่ะเดี๋ยวเราจะบีบให้เต็มทั้งสองอันนะคะ แล้วอีกครึ่งชั่วโมงมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ
อย่าเพิ่ง
อ่ะเสร็จแล้ว อันนี้ค่ะเสร็จแล้วนะคะ แม่เอาช็อกโกแลตราดแล้วก็เอาไปแช่ช่องฟรีซไม่ถึงครึ่งชั่วโมงค่ะแป๊บเดียว
ใช่
ช็อกโกแลตแข็งเรียบร้อยแล้วอันไหนเด็กๆหันช็อกโกแลตขึ้นมา ยก pop it ขึ้นมา
นี่
ว้าวโอ้ย
โอ้ ช็อกโกแลต pop it ของเรา
นี่
โอ
น่ากินมากเล้ยค่ะ ดูสิคะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะเป็นคนแกะออกให้นะ
นี่นี่นี่
เดี๋ยวรอดูตอนแกะมันจะเป็นยังไง
ค่ะ
อันนี้นะ
โอเค เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ช็อกโกแลต pop it ของเราวันนี้สำเร็จค่ะ ดูนะคะ ดูใกล้ๆ ดูใกล้ๆ ว้าว ช็อกโกแลต pop it อันนี้ของพี่ออกัส อันนี้ของน้อง
กดได้ด้วยนะคะ ดูสิคะนี่
อ่ะ กดแข่งกันเลย อืม
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะเย้
อ่าเดี๋ยววันนี้เราลาเพื่อนๆกันไปก่อนเราขอตัวไปกินช็อกโกแลต pop it กันก่อนเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะทำอะไรนั้น ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งไว้ด้วยนะคะ
กุญแจเจอใคร
อายกยกขึ้นมาทีละคนหน่อยยกยกจานขึ้นมาทีละคนหน่อย
นี่ค่ะ
ว้าวว้าวเอาวางลงได้ค่ะ บ๊ายบายเพื่อนๆค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ
สวัสดี